สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสดนะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก ค่ะ เรามาดูสถานะนะคะ ว่าในตอนนี้พลังงานเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีคนเข้ามาปิ๊งคนเข้ามาดิวไหมนะคะในเดือนนี้ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ไพ่ใบแรกนะ Queen of Pentacles Strength สี่เหรียญค่ะ The Moon ค่ะ อืม ในตอนนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำ เอ่อ อยู่บนพื้นฐานของความรักตัวเองค่ะ ในตรงนี้เหมือนกับว่าในตรงนี้ค่ะ ถ้าเผื่อว่าหาคนถูกใจไม่ได้จริงๆ ชาวธาตุน้ำก็พร้อมที่จะ เอ่อ รักตัวเองให้มากขึ้น ดูแลตัวเองให้มากขึ้นค่ะ ในตรงนี้ เอ่อ แล้วก็เหมือนเป็นคนที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้วค่ะ สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ แต่ภายในใจอะค่ะ มันเหมือนมีความเศร้า มันมีความกังวลใจอยู่ลึกๆนะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาค่ะ หลายๆคนนะ ชาวธาตุน้ำ อาจจะเคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักมา แล้วมันทำให้สร้างกำแพงขึ้นมาค่ะ ในตรงนี้ ทำให้ค่อนข้างที่จะเปิดใจยากนะ ถ้าไม่มั่นใจ ถ้าคนคนนั้นยังไม่ใช่จริงๆ ไม่ถูกสเปคตรงไทยจริงๆ ก็ยังไม่อยากที่จะเปิดใจนะคะ สี่เหรียญค่ะ The Moon แล้วก็ Page of Pentacles ชาวธาตุน้ำเป็นคนรักใครรักจริงรักเดียวนะคะ ในตรงนี้ ถ้าได้รักแล้วแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจค่ะ โฟกัสไปที่คนคนนั้นเลยนะ สามถ้วยค่ะ ห้าเหรียญ ห้าถ้วย แปดเหรียญค่ะ King of Swords ค่ะ สถานการณ์ช่วงนี้นะ ถ้าเป็นเรื่อง ถ้าเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน ค่อนข้างที่จะอยู่ตัว ค่อนข้างที่จะพอไปได้ แล้วก็ดี แล้วก็เหมือนกับ เอ่อ มันราบรื่นขึ้นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องหัวใจแล้วอ่ะ ตัวคุณเองมองหาคนที่ใช่ คนที่จะเข้ามาทำให้รู้สึกมั่นใจ ทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุณสามารถที่จะฝากใจได้ ไว้ใจได้ แล้วก็เชื่อใจได้จริงๆนะอืม พลังงานของสามถ้วยค่ะ มีเกณฑ์นะคะ ที่คุณจะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจ ในงานปาร์ตี้ ในงานสังสรรค์ ในงานประชุม หรือว่า เอ่อ ในการอบรม หรือเป็นการเจอกันใน คนหมู่มากอะค่ะ ในตรงนี้เป็นการรวมตัวกันนะคะ ถึงจะได้เจอคนคนนี้ ก็บอกเลยค่ะว่าเป็นรักในสายงานก็ได้ เป็นคนที่ติดต่อประสานงานก็ได้นะ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี แต่ตัวคุณเองอะค่ะ ถ้าได้เจอได้พบเขาจะรู้สึกเหมือนไม่กล้าเปิดใจ เพราะว่าตัวเองก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำงานยุ่งงานเยอะงานเข้าค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาแล้วแถมยังกลัว ห้าถ้วยนะ กลัวความผิดหวัง กลัวความเสียใจ กลัวที่จะไปผิดหวังซ้ำรอยเดิมรอยอดีตที่เคยผิดหวังมาค่ะในตรงนี้ และยังเป็นช่วงที่ชาวธาตุน้ำนะคะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ทำงานสร้างตัวเก็บเงินสร้างตัวค่ะตรงนี้นะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ชาวธาตุน้ำจะเป็นคนตัดสินใจนะคะ ถ้าคนคนนี้เข้ามาในความสัมพันธ์นะ ชาวธาตุน้ำจะเป็นคนตัดสินใจที่จะเลือกคบหรือไม่คบ เลือกดิวหรือไม่ดิวนะคะ ในตรงนี้ แต่ว่าด้วยพลังงานแล้วค่ะ บอกเลยว่าคนคนนี้เข้ามาจะรู้สึกถูกใจ จะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มในส่วนที่หายไปของชาวธาตุน้ำค่ะ มาดูกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามามีแนวโน้มเป็นชาวราศีใดนะคะ และเป็นคนอารมณ์ประมาณไหนเนาะ เป็นคนประมาณไหนนะคะ The Sun ค่ะ The Lover นะคะ อืม พลังงานมาทางที่ชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนนะ สี่ไม้ หกดาบ เป็นคนที่อกหักผิดหวังเรื่องความรักมาเหมือนกันค่ะ มีประสบการณ์เรื่องความรักมาเหมือนกันนะ แล้วเป็นคนค่อนข้างที่จะ เป็นคนมีพลังงานสูงอะค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ ฐานะการงานมั่นคง The Empress Temperance ค่ะ The Emperor สามเหรียญ และสองเหรียญค่ะ ค่ะ พลังงานของเขาขึ้นมานะคะ จะมีของ เอ่อ พลังงานของชาวธาตุลม พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เน้นที่ราศีเมถุน เอ่อ ราศีธนูนะคะ และราศีเมษนะคะ สามราศีนี้นะคะ ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำค่ะ ในตรงนี้จะเข้ามาดิวเข้ามาเป็นคนคุยของชาวธาตุน้ำได้นะคะ จะเจอกันใน เอ่อ งานปาร์ตี้ งานสังสรรค์นะในตรงนี้ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงค่ะ เป็นคนที่มีเรื่อง เอ่อ การงานโอเคมั่นคง ฐานะโอเคมั่นคง เป็นคนที่มี เอ่อ ประสบการณ์เรื่องความรักมาแล้วค่ะ คนคนนี้นะ แต่เขาเป็นคนที่มีความจริงจังนะคะ ถ้าเขาได้รักใครแล้ว ถ้าเขาได้เปิดใจคบใคร เขามีความมั่นคงในความรัก เป็นคนไม่หวานแหววไม่โรแมนติก เป็นคนมีเหตุผลค่ะ เป็นคนค่อนข้างที่จะเนียบเฉียบ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่สามารถ take care คุณได้อะ คนคนเนี้ย อืม ด้วยพลังงานของเขานะคะ เข้ามาเติมเต็มชาวธาตุน้ำค่ะ ในตรงนี้ทำให้มีความหวังมีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ เหมือนเข้ามาแล้ว ทำให้ชาวธาตุน้ำไม่เหงาอีกต่อไปค่ะ พลังงานของสามเหรียญนะ มันมีความมั่นคงมีเรื่องราว history ของการคบกันแบบ เหมือนได้คบกันแบบระยะยาวได้คบได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแบบจริงจังค่ะ แนวโน้มนะ เพราะว่ามีพลังงานของสองเหรียญด้วยค่ะ เหมือนเป็นการรักษาสถานะความสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็อยากที่จะ เอ่อ สานความสัมพันธ์กันต่อค่ะ กับคนคนนี้นะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ชาวธาตุน้ำนะคะ จะได้พบได้เจอคนคนนี้จริงๆไหมคะ ขอพลังงานของไพ่สามใบค่ะ สองถ้วย อืม มีเปอร์เซ็นต์สูงเลยนะคะ ที่จะได้พบได้เจอเขานะ Page of Cups The Magician ค่ะ เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บเลยนะ เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถนะ น่าจะ อืม เน้นไปทางรักในสายงานนะคะ คนคนนี้นะ เออ เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วย เป็นคน friendly เป็นคนที่ชอบ take care ดูแลคนค่ะ คนคนนี้ เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บนะคะ เป็นคนที่ถูกใจเหมือนว่าโฟกัสไปเลยค่ะว่าคนคนนี้แหละที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เป็นคนที่ค้นหามานานค่ะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บนะคะ ยังไงแล้วถูกใจใช่เลยค่ะ มันเหมือนมีพลังงานสื่อถึงกันนะคะ คนคนนี้นะ ถ้าได้พบ ถ้าได้คุย ถ้าได้พูดจากันแล้วเนี่ย จะรู้สึกว่าใช่ แล้วก็จะได้สานความสัมพันธ์กันต่อค่ะ ยังไงแล้วมีแนวโน้มสูงค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะเจอแล้วได้คบกันจริงจังค่ะ กับคนคนนี้ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ ถ้าได้พบได้เจอกันจริงๆนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ แปดดาบเข้ามาค่ะ เจ็ดเหรียญ Eight of Pentacles King of Wands The Chariot ค่ะ ก็บอกเลยนะคะว่าความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ แนวโน้มอะค่ะ มันจะค่อยๆรักปักใจกันมากขึ้นค่ะในตรงนี้ ชาวธาตุน้ำเป็นคนที่รักใครรักจริงยึดมั่นถือมั่นด้วยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ พลังงานขึ้นมาเนาะว่าถ้าได้รักแล้วอ่ะจะถอนตัวออกจากความสัมพันธ์ได้ยากนะคะ แล้วก็มันมีการทบทวนความสัมพันธ์ค่ะ มีการทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าเขาเป็นคนที่ใช่ไหม เขาจะเป็นคนที่คุณสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อได้ไหมในตรงนี้มีการคิดทบทวน เพื่อจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่ก็บอกเลยว่าไปต่อนะคะ เพราะยังไงแล้วพลังงานของ Eight of Pentacles ขึ้นมาชัดเจนนะ มีแนวโน้มสูงและก็เป็นไปได้สูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่คุณกับเขาจะได้คบกันสานความสัมพันธ์กันอย่างจริงจัง เพราะว่าเป็นคนที่ถูกใจ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ King of Wands The Chariot ค่ะ ยังไงเราก็คือเอ่อมั่นคงในความสัมพันธ์นะ ไม่อยากคบแบบเล่นๆ ไม่อยากคบแก้เหงาแก้เซ็งค่ะ จริงจังกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ The Chariot เข้ามานะคะ จะมีเรื่องของเวลาที่คุณกับเขาอาจจะเป็นมนุษย์งานทั้งคู่แล้วจะไม่ค่อยมีเวลาได้สวีทกันเท่าไหร่ในตรงนี้ค่ะ Justice ค่ะ ต้องการจริงจังชัดเจนคบกันอย่างเปิดเผยนะ The Devil ค่ะ หลงเสน่ห์ค่ะ หลงเสน่ห์เขา เขาหลงเสน่ห์คุณ คุณหลงเสน่ห์เขาในตรงนี้ ความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งค่ะ เสน่หานะ ไม่อาจที่จะตัดขาดกันได้ง่ายๆค่ะ Nine of Cups Eight of Wands และเก้าไม้นะคะ ค่ะ ก็บอกเลยค่ะ ความสัมพันธ์นี้จริงจังชัดเจนพร้อมที่จะไปต่อกับ เหมือนกับว่าไปให้มันสุดทางรักครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางก็แล้วแต่คุณพร้อมที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ค่ะ บอกเลยค่ะว่าไพ่เป็นพลังงานบวกนะ คุณกับเขาจะทุ่มเทความรักความสัมพันธ์ให้กันอย่างจริงจังค่ะในตรงนี้ Eight of Wands ขึ้นมาตอกย้ำนะว่ารักนี้ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันแบบจริงจัง แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กัน เหมือนกับว่ามีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นมั่นแต่งงานสร้างครอบครัวร่วมกันค่ะ Nine of Wands ค่ะ ระหว่างคุณกับเขาก็จะมีเรื่องต้องปรับต้องจูนเรื่องทัศนคติกันค่ะในตรงนี้ จะต้องเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปสักพักหนึ่งค่ะ คอยปรับกันนะ เพราะมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาจะเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆ เป็นปัญหาเรื่องนิสัยของแต่ละคนที่อาจจะรับกันไม่ได้ในบางข้อในตรงนี้ต้องปรับต้องจูนกันค่ะ แต่มองว่าปรับกันได้อยู่แล้วเนาะด้วยทัศนคติของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำเป็นคนที่ชอบปรับตัวเข้าหาคนรักนะ เป็นคนที่ take care ดูแลความรักอะค่ะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าสามารถไปกันได้ดีอะค่ะ กับคนคนนี้นะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นไปได้แบบราบรื่นค่ะ เป็นพลังงานบวกนะคะ ระหว่างคุณกับเขาค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ที่ยังไม่พบไม่เจอคนที่ถูกใจนะคะ ในตอนนี้นะ เรามาดูกันนะคะว่าในสามเดือนนี้นะคะ จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจไหมนะคะ The World ค่ะ สิบไม้ The Tower King of Cup นะคะ Wheel of Fortune ค่ะ อ่า มีแนวโน้มที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจภายใน สาม เดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เจอในเดือนนี้นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะ Nine of Wands ค่ะ Eight of Swords Nine of Pentacles แปดไม้ อาจจะเจอกันจากการเดินทางนะคะ หรือว่าเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติที่คอนแทคมาทางโซเชียลก็ได้นะ คนคนนี้ค่ะ หรือเป็นการพบรักทางโซเชียลนะคะ Queen of Swords ค่ะ ก็บอกเลยนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะ ที่ยังไม่พบไม่เจอคนที่ถูกใจในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ภายใน สาม เดือนนี้คุณจะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจ เป็นไปได้สูงว่ามาจากทางโซเชียลเป็นรักทางไกล แล้วก็ด้วยพลังงานในตรงนี้ค่ะ จะได้พบได้เจอแบบไม่ทันตั้งตัว หรือว่าไม่ทันคาดคิดว่าจะเจอเขาคนนี้ค่ะ อืม ด้วยพลังงานในตรงนี้ทั้ง The World ทั้ง Wheel of Fortune นะ เป็นไปได้สูงว่าเป็นชาวต่างชาตินะ แล้วก็อาจจะเป็นคนไกลอะค่ะ ไม่ใช่คนพื้นเพเดียวกัน ไม่ใช่คนที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันในตรงนี้ มีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออาจจะเจอกับเขาในการเดินทางท่องเที่ยวค่ะ ในตรงนี้เป็นไปได้สูงเช่นกัน เขาจะเป็นคนที่เนียบเฉียบขาด เป็นคนมีอีโก้สูงค่ะ เป็นคนที่เวลาเจอครั้งแรกอาจจะรู้สึกหมั่นไส้นิดนึงนะ พอด้วยความนิ่ง ด้วย ด้วยความที่เขามีมาดเนียบเฉียบขาดค่ะในตรงนี้ ก็บอกเลยค่ะว่าการสะดุดรักการปิ๊งกันในครั้งนี้ มันอาจจะปิ๊งกันโดยที่ ไม่ได้แบบปิ๊งเพราะ in love ก็ได้นะ ปิ๊งเพราะความหมั่นไส้ก็ได้นะคะ เพราะว่า Eight of Swords ขึ้นมาในตรงนี้ แต่ก็มีเกณฑ์ทิศทางที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันสูงนะคะ เหมือนอะไรที่มันไม่คาดคิดนะคะ มันจะเกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์คุณค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวธาตุน้ำที่แอบปิ๊ง แอบปลื้ม แอบชอบใครอยู่ในตรงนี้นะคะ จะสมหวังไหม เขาจะปิ๊งจะ เอ่อ ปลื้มคุณกลับไหมคะ ในตรงนี้ขอพลังงานไพ่สามใบค่ะ สิบเหรียญค่ะ หกไม้ค่ะ Queen of Cup ค่ะ สำหรับพลังงานของ สิบ เหรียญนะคะ หกไม้และ Queen of Cup นะคะ สำหรับคนที่คุณแอบปลื้มแอบชอบอยู่นะคะ ในตรงนี้มีพลังงานสูงนะคะ ที่คุณกับเขาจะได้ปิ๊งกันแบบจริงจัง จะได้คบกันแบบจริงจังนะ เพราะว่าพลังงานของ หกไม้ขึ้นมาค่ะ จะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ จะมีการเริ่มต้นได้พูดคุยได้พัฒนาความสัมพันธ์กันค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยนะคะ ว่ามีพลังงานสูงที่จะได้ สานความสัมพันธ์กับคนที่แอบแอบปิ๊งแอบชอบอยู่นะคะ ค่ะ ยังไงแล้วนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ก็บอกเลยค่ะ ใน ชาวธาตุน้ำคนโสดนะคะ ในหลายๆคนจะได้พบเจอคนที่ถูกใจในเดือนนี้นะคะ จะมีการได้สานความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานบวกนะ และสำหรับคนที่ไม่พบไม่เจอในเดือนนี้นะคะ ในอีกสามเดือนจะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางเป็นรักทางไกลเป็นรักทางออนไลน์นะคะ ในตรงนี้มีพลังงานขึ้นมาสูง สำหรับคนที่แอบปิ๊งแอบชอบอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ จะมีเกณฑ์ได้พูดคุยกันได้สานความสัมพันธ์กันค่ะ ในตรงนี้มิกะก็ขอให้คนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ ได้พบได้เจอคนที่ใช่ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์พัฒนาไปได้อย่าง สมหวังนะคะ ในตรงนี้นะ แล้วก็กลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ